สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ วันนี้ก็ พาเพื่อนนะฮะออก ออกพื้นที่นะฮะออกอาณาจักรเพื่อนนะครับ ปล่อยให้น้องออกมาแว้นก่อนนะฮะ ให้น้องคลายเครียดนะฮะ ชอบแว้นนะครับ พี่กับน้องไม่ต่างกันนะฮะ <laughs> เอ้า มี ใครตามมา โอ้ยเดี๋ยว นี่ก็ห่างจากผมไม่ได้นะครับ อืม จันเจ้านะครับ เอา ไป เราก็ตามเพื่อนไปนะครับ อาณาจักรเพื่อนนะครับเพื่อนก็อยากออกนะฮะ เดี๋ยวมาเที่ยวกับเที่ยวบ้านลุงศรีนะฮะ โอ้ฝั่งนี้ก็มีบวบนะฮะ บวบฝั่งนี้ก็มีนะออกลูกนะฮะ นู่นนะฮะลูกบวบเห็นไหมครับทุกท่าน นี่ ออกเยอะเลยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ปลูกนะครับเกิดขึ้นเองนะฮะ พาน้องเว้นก่อนนะช่วงนี้ หน่อไม้ก็ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านนะฮะ เอาชีเอา นี่ก็เล่นไปทั่วเอาเอา เอา อืมโอ้ย โอ้ย นี่ขี้เล่นนะฮะ ไปแล้วไปแล้วฝั่งนู้นนะครับ ปล่อยมันไปก่อนนะฮะ ไปได้จะขี่น้ำนะครับ เราต้องรอดูนะครับ โอ้ยเจ้าเจ้าไอ้ไว้ คนนะครับ เวลาขี้เล่นนะฮะ ขี้เล่น ไฟไฟเร็วแท็ก แท็กมือ เร็ว ขี้เล่นนะหน่อย ไอ้ ไอ้เจ้า ทิ้งเปาๆมานะฮะเดินตามผมนะเปาๆก็นอนในห้องน้ำนะหลับนะครับ เอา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  เอาเอาเอา ดูนะ หนูอาไปไม่ไกลนะฮะ เดี๋ยวไม่มีใครไปด้วยก็ จะวิ่งกลับมานะครับ แล้วก็มาหา แหนงหน่อไม้นะครับ เนาะออกไหมนะครับ ยังไม่ออกนะครับ เอา เปา เปาเปา เร็ว เร็วเร็วมา เร็ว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  เปาเปาเปา มาแล้วนะฮะ เดินตามมานะฮะ ไม่เห็นพี่นะฮะ ไม่ หากันเจ้าไม่เห็นว่าฮะ โอ้ยไปแล้ว มาตามนะมาตาม ได้ยินเสียงแล้วนะได้ยินเสียงแล้วนะ เอาสู้กันเอา ไปเร็ว <laughs> เอาเสียงนกนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเรา ไปดูนะไปดูนะครับ เสียงขึ้นมาแล้วนะครับ เบิ้งนะครับ สนุกเลยทีนี้นะ ไปแล้วนะฮะเราก็จะเข้าทางหน้าบ้านนะครับ โอ้ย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  กลัวนะ ไปแล้วโน่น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  นะครับ ก็ ผ่านไปผ่านมานะ ไม่รู้ว่าตัวไหนนะ อยู่ กระต๊อบน้อยนะโอ้ยไอ้ชวดนะฮะ ชวดนะครับ ดูนะจะไปไกลแค่ไหนนะฮะ ว่าแถวนี้น้ำไม่มีนะฮะเดี๋ยวน้องก็กลับมานะครับ อืม จันเจ้าบ้างหรือ โนอานะครับกับปะเปาแล้วไปแล้วนู่นนะครับ เดี๋ยวก็กลับมานะ เห็นไหมครับวนมาแล้วนะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ